อ่าสวัสดีฮะ ก็จะมาสอนวิธีการแฮ็กของ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า กันนะ ไม่มีอะไรมาก ก็คือวิธีแฮ็กคือต้องโหลดตัวนี้มาก่อน นี่ ตัวนี้ ที่ลอยๆเลี้ยวๆอยู่เนี่ย เออ ไอตัวนี้แหละที่มันลอยๆอยู่อะเนี่ย ตัวนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่า อุ้ย ไฟมันงานออกไปดิ เนี่ย ไอตัวนี้แหละ ดูกันปั๊บ เนี่ยฮะ หาโหลดไอ Play Store นะ เดี๋ยว นี่ ต้องโหลด เดี๋ยวสอนโหลดเลยพิมพ์ว่าอะไรล่ะ ว่าลืม เป็นคนขี้ลืม P O C K P O C K P O C K อ่า ขึ้นมาแล้วนะ จะเป็นโปรแกรมแฮ็กเกม อ้าวไหนเมื่อกี้อะ โอ้ อะไรวะ P O C K อย่าทำให้เกิดข้อผิดพลาดสิ Google แบบอ่ะ มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นเหมือน เป็นบล็อกแล้วดินสอมันระบายสีอยู่ แล้วก็กดติดตั้งซะ อืม แต่ก่อนที่เราจะติดตั้ง ต้องมี Minecraft ด้วยนะ Minecraft ให้คู่กันนะ ขั้นแรก กดเข้าไปที่ Minecraft เลย อืม เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะ กด ต้องต้องสร้างเซิร์ฟก่อนนะ จะเป็นชื่อเซิร์ฟว่าอะไรก็ได้ แต่ต้องปรับแบบมีชีวิตด้วยนะ ปรับมีชีวิตเท่านั้น ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตสาธิต ปั๊บ พิมพ์อะไรก็ได้ มั่วๆอย่างดี เอาแบบมีชีวิตกดเริ่มเลย อืม จากนั้นรอก่อนนะ ใครที่รู้แล้วก็ขอโทษด้วยก็แล้วกัน อวดฉลาด โทษทีนะ เดี๋ยวสิโหลดช้าจังวะ อ่า มาแล้วนะ ก็ขุดอะไรแม่สักอย่างนะ เอาอะไรก็ได้ เนี่ย เอาอะไรก็ได้สักหนึ่งอย่างอ่ะ งั้นเอาเป็นดินก็แล้วกัน ดิน ต้องเป็นหนึ่งอันเท่านั้นนะถ้าสองอันคือโดนแบนชัวร์ นะทำไม่ได้เลย กดออกมีอะไรมากมาย กดออกสินะก็กดแป๊บนึง กดเข้าโปรแกรมนี้เลย ไม่รู้ของใครจะหน้าตายังไงนะแต่ของผมหน้าตาอย่างนี้นะ ก็กดเข้าไอ้เซิร์ฟที่เราเพิ่งสร้างไปนะเซิร์ฟนี้เลย อันแรกนะอันแรกคืออันน้ำเงินอันนี้ ที่คลิกอยู่เลยเออน้ำเงินคลิกเลย ปุ๊บ คลิกไปที่รูป บล็อกเนี่ย ของใครอาจจะเป็นอันเล็กก็ได้นะ คลิกเข้าไป เนี่ยมันจะได้ปั๊มนะ ถ้าคุณอยากเลือกของอย่างอื่นก็คลิกที่นี้ นี่อันนี้ก็ได้ นะ อันคลิกอันนี้อันนี้ก็ได้ กดคลิกเข้าไปเลย สมมติเราอยากจะเลือก diamond หาก่อน diamond แป๊บ ได diamond นะ สมมติเราจะหา diamond ไหนวะ มีของมาครับเยอะใช่ไหม อืมไหนไหนวะ อ่านี่ไง diamond นะ ปึ๊บ เราไม่ต้องลบอะไรนะอย่าลบนะ กดที่นี่เนี่ยอันเนี้ยอย่างเดียวกดคลิก แล้วคลิกอีกรอบหนึ่งปุ๊บกดออก ย้อนกลับอ่ะย้อนกลับปุ๊บ มันจะทำการบันทึกอ่า ออกเกมต้องลบก่อนนะ ปึ๊บ เข้ามาครับเลย ไม่มีอะไรมากมาย กดเริ่ม กดที่เซิร์ฟที่เราสร้างเมื่อกี้ อ่าเจน diamond โผล่ไม่จำกัดเลย เก้าเก้าบวก โห โหดโคตร ก็สอนแค่นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ถ้าชอบก็กดนะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อยากให้ได้คนแชร์เป็นหมื่นดีใจเลยนะเนี่ยถ้าได้คนแชร์หมื่นนึง ไม่เคยเลยอะก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคจบคลิปแค่นี้แหละอืมขอบคุณ ที่รับชมรายการนี้ด้วยก็